สวัสดีทุกท่านที่รักและคิดถึงนะคะ วันนี้แม่แหม่มมาทักทายทุกท่านอีกแล้วค่ะ เช้านี้แม่แหม่มก็จะเตรียมตัวไปทำงานเหมือนเช่นทุกวันนะคะ พี่เดียวกับพี่ใบหม่อนก็มาส่งแม่แหม่ม สุนัขรอเราได้เสมอจนกว่าเราจะกลับบ้านมาหาเขา พี่เดียวมาอ้อนแม่นะคะ พี่ใบหม่อนด้วย เดี๋ยวแม่ไปทำงาน เดี๋ยวแม่กลับมาหานะคะ เด็กๆ ที่โรงพยาบาลสัตว์สีคิ้วก็เปิดทำการทุกวัน ยินดีต้อนรับนะคะ ไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 19.30 นาฬิกานะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเสมอนะคะ ช่วงเช้าก็มีน้องๆมาลงทะเบียนกันนะคะ มีทั้งตรวจรักษาต่างๆ ผ่าตัด อาบน้ำตัดขนฝากเลี้ยงและอื่นๆนะคะ วันนี้จะพาไปดูน้องหมาน้อย น้องเป็นน้องหมาจรนะคะ โดนรถชนน่าสงสารมาก เพื่อนของน้องได้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ส่วนน้องอาการหนักวันต่อมาก็เริ่มดีขึ้น ทานน้ำทานอาหารได้นะคะ พวกเราดูแลทั้งกลางวันกลางคืนตลอด 24 ชั่วโมง ล่าสุดน้องอาการดีนะคะลุกขึ้นนั่งได้ แต่ว่าขาหลังน้องหักนะคะ เราจะดูแลน้องเต็มที่สู้ต่อไปนะคะ แม่แหม่มก็ถึงเวลาได้กลับบ้านแล้วนะคะ กลับมาหาพี่เดียว พี่เดียวคาบหมอนน้อยมาให้แม่แหม่มด้วยน่ารักมากเลย พี่ใบหม่อนก็มารอรับนะคะ ความสุขของน้องหมาน้องแมวนะคะ เมื่อเจ้าของกลับมาบ้าน เขาก็จะดีใจอย่างที่สุดนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเวลาที่เราเหนื่อยเราท้อหรือเรา งานเราหนักหรือเจอเรื่องอะไรต่างๆ มาเจอเขามันก็จะช่วยทำให้เรามีความสุขมันรู้สึกฮีลใจเราจริงๆเลยค่ะ กลับมาบ้านแล้วเราก็จะให้เวลาเขาเต็มที่นะคะ รักและดูแลกันมีเวลาให้กันเสมอ เมื่อเขาเจ็บป่วยต้องรีบพาเขาไปรักษานะคะ รักษาเมื่อยังมีเวลารักษาเขาได้ อย่าปล่อยให้สายไปนะคะ เพราะจริงๆแล้วน้องหมาน้องแมวก็คือโลกทั้งใบของเราเหมือนกันค่ะ เป็น safe zone ที่ดีที่สุดสำหรับเรา วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ